เป็นรถท้องถิ่นครับขบวน 428 นะครับ ต้นทางอุบลราชธานี ปลายทางนครราชสีมานะครับ เข้าจอดรางที่ 2 นะครับ รถท้องถิ่นนะครับ แล้วก็มี รถท้องถิ่นขบวนที่ 425 นะครับ จากสถานีลำชีต้นทางปลายทางสถานีอุบลราชธานีนะครับ อีกสักครู่นะครับ
โปรดทราบขอให้ผู้โดยสารทุกท่านลงฝั่งทางด้านชานสถานีด้วยนะครับกรุณา เดินผ่านเครื่องเทอร์โมสแกนบริเวณหน้าห้องจำหน่ายตั๋วด้วยนะครับโปรดทราบที่นี่สถานีศรีสะเกษที่นี่สถานีศรีสะเกษ ก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสัมภาระสิ่งของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถเป็นที่ครบถ้วนนะครับจอดเทียบชานชาลาที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถท้องถิ่นเที่ยวล่องขบวนที่428เราส่งผู้โดยสารจากสถานีอุบลราชธานีปลายทางสถานีนครราชสีมา มีตั๋วใช้ในการโดยสารเรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ Attention please welcome to Sisaket Station. Please check your belonging before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciate your patronage and hope to serve you again. Thank you. สถานีรถไฟศรีสะเกษในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโอกาสครั้งต่อไปการรถไฟจะรับใช้ท่านอีก สำหรับขบวนรถที่จะเข้าเทียบชานชาลาที่1ต่อไปนี้เป็นขบวนรถท้องถิ่นเที่ยวขึ้นขบวนที่ 425รับส่งผู้โดยสารจากสถานีลำชีปลายทางสถานีอุบลราชธานี เที่ยวกำหนดเวลา 7:18 นาที มีตั๋วใช้ในการโดยสารเรียบร้อยแล้วโปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่าน รอการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่ 1 ครับ
นี่คือบรรยากาศที่สถานีรถไฟศรีสะเกษนะครับ รถ ท้องถิ่นเที่ยวล่องนะครับ428นะครับอุบลราชธานีนครราชสีมานะครับ จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่2นะครับรอสับหลีกกับรถท้องถิ่นเที่ยวขึ้นนะครับขบวน425ลำชีอุบลราชธานีนะครับ อีกสักครู่นะครับ เข้าจอด ชานชาลาที่1นะครับ
ท่านที่ชิดขอบชานชาลาที่ 1มากเกินไปเดินข้ามผ่านชานชาลาที่ 1ไปมาโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะครับท่านที่ชิดขอบชานชาลาที่ 1มากเกินไปหรือเดินข้ามผ่านชานชาลาที่ 1ไปมา โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะครับ
มาแล้วครับ 425นะครับลำชีอุบลนะครับ
โปรดทราบขอท่านผู้โดยสารทุกท่านลงก่อนด้านอาคารสถานีด้วยนะครับขบวนเดินผ่านเครื่องเทอร์โมสแกนบริเวณหน้าห้องจำหน่ายตั๋วด้วยนะครับ โปรดทราบที่นี่สถานีศรีสะเกษที่นี่สถานีศรีสะเกษ ก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสัมภาระสิ่งของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถไว้ที่ครบถ้วนนะครับ จอดเทียบชานชาลาที่ 1ขณะนี้เป็นขบวนรถท้องถิ่นเที่ยวขึ้นขบวนที่425รับส่งผู้โดยสารจากสถานีลำชีปลายทางสถานีอุบลราชธานี มีตั๋วใช้ในการโดยสารเรียบร้อยแล้วครับ Attention please welcome to ศรีสะเกษ Station
แม่ค้าหาผักไปขายที่ตลาดสดนะครับ
สถานีรถไฟศรีสะเกษในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง
เขา มาจากตลาดสดอุทุมพรพิสัยนะครับ
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการครั้งต่อไปการรถไฟจะรับใช้ได้ดี
นี่ก็จะไปตลาดสดต้นมะเกลือต่อนะครับ นี่คือบรรยากาศที่สถานีรถไฟศรีสะเกษนะครับผมเก็บบรรยากาศฝากกันเช้านี้นะครับ รอการโดยสารกับขบวน รถเร็วขบวนที่146นะครับเที่ยว 10:30 น.นะครับ หลังจากขบวน 425 428 เคลื่อนตัวออกจากสถานีศรีสะเกษต่อไปก็จะเป็นรถเร็วขบวนที่139นะครับ อุบลกรุงเทพนะครับเที่ยวเวลา 8:04 น.นะครับ ตอนนี้ทางสถานีได้ให้สัญญาณปล่อยขบวนรถแล้วนะครับ ใครจะมาเที่ยวศรีสะเกษมาได้นะครับแม่ยายเคลียร์นะครับนั่งรถไฟมาเที่ยวบ้านลูกเขยนะครับ นั่งจากปรานบุรีหัวหินมาเลยครับ
ขณะนี้เหลือเวลาเพียงเล็กน้อยที่ทางสถานีจะให้สัญญาณปล่อยขบวนรถท้องถิ่นเที่ยวขึ้นขบวนที่425ในชานชาลาที่1ครับ บอกจากสถานีศรีสะเกษไปแล้วจุดรับส่งผู้โดยสารปลายหยุดรถเฉลิมกาญจนา สถานี ขณะนี้ทางสถานีได้สัญญาณปล่อยขบวนรถท้องถิ่นที่เข้าขบวนที่428ในชานชาลาที่2ครับ ออกจากสถานีศรีสะเกษแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านเนียม ไป